านผู้ชมทั้งหลาย อ้าว ไม่ใช่ ฉันสิพามาเบิ่งกับข้าวมาปิกนิก แม่ค้าตำส้มก็มา <laughs> หมวกส้มเชียว <laughs> ฝรั่งอาบแดดหนึ่งคน <laughs> มาปิกนิกเป็นว่าสิมาเป็น 3 เดือน เอาโลดสู กับข้าวอาหารการกิน เยอะแยะมากมาย ตะแปะขายถ่าน โอ้
Eat ผัดไทย.
ฮะ
ผัดไทย.
เราจะพาท่านผู้ชมมากินข้าวป่านะ ท่านผู้ชมนะ วางไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ มาเด้อพี่น้องเอ๋ย เมียฝรั่งสิพายวนข้าว อันนั้นกล่อง อันนั้นเราอยู่ไส โอ้ นี่ ของเรา
จ้ะ อาจารย์ไปแล้ว เอาไปแล้ว สอนไปแล้ว ใช่ ไปแล้ว ถ้วยน้อยก็มี ให้เราเอาไปกิน
<laughs> โอ้ย ส้อม ลักผัดไทย ข้อใหญ่ข้อแนวก่อน ผัดเส้น
เฮ็ดได้ก็บ่เป็นเลยอยู่
แนวใด เจ้าสิได้ทางใด
เล่านั่นแหละ
โอ้ย ก็ให้ลาวนั่งซะเนาะ โอ้ พี่ที่หน้าน้ำข่อยเหี่ย เอ้ย ข่อยยังแต่กินน้ำหลาย
สิได้ทางไหนก็สิได้ทางนี้ติ
ทางไหนก็ได้ มาเด้อพี่น้อง คือบ่เห็นผู้ใดทักทายเลย
อันนั้นแท้
ฮะ อีหยัง
นี่ก็สิได้ทางนี้
ไหลทางทะเลนะ
มันบ่เห็นหุง
ทางทะเลมันย้อนแสง ทางทะเลมันย้อนแสง
แม่นบ่
มาเด้อพี่น้อง ได้หยังแน่วะติ ได้ปลาสลิด ได้ปลาทูเค็มทอด ปลาทูเค็ม ลาบหมู ทะเลเนเธอร์แลนด์จ้ะ ลาบหมูค่ะ ลาบหมู เรามาปิกนิกกลางแดด นั่งอย่างนี้ไม่ นั่งอย่างนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ร้อนนะ อากาศกำลังดีเลยอย่างนี้นี่ ท่านผู้ชม
You want cola already?
ฮะ
You want cola?
โคลา
Yeah? Or later?
Later.
You like you?
Yeah.
You don't want later?
Yeah, I want.
You want now?
I have one can. I have can.
ฉันไม่เห็นท่านผู้ชมทักทายฉันเลยอะ เน็ตฉัน
Less.
เน็ตฉันน้อยเหรอ
Can. Cannot. Can, can.
Can <laughs> have ice.
Ice too?
Yeah.
Do a spoon or what?
โอ้ยที่มันเขียนกับบ่
Spoon spoon.
This spoon? Have here spoon.
Yeah, short spoon. เอาคือบ่ทักทายเนี่ยคือบ่มีปฏิสัมพันธ์กับคลิปข่อยเลย
เอาไปทางไหนเอาทางไหน
ข่อยเอาไปทางนี้เพราะว่าทางคันข่อยไปทางนี้มันหย่อนแสงมันเนิดมืด
บ่ เอามาทางนี้บ่ของพี่ได้แค่นี้นะ น้องของพี่มีอีกอยู่
สู
พี่เอาอันยาวดีกว่าเนาะ นี่
มาเด้อพี่น้องข่อยหิวแล้วตำส้มบ่ทันแล้วอยู่
โอ้ยพี่ผ้าค่ะพี่ไอ้อามาอยู่ลืมโอ้ยหลง เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ
เอออันนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย จักพี่น้องไปสังใดเบิดดอกนี้
เออ ไม่ใช่ว่าเตือนกันนะ
เขากำ พี่อ้อยสวัสดีค่ะ
Okay, cola.
ไฮ แน่บ่ค่อยเห็นเด้พี่น้องเอ้ย
มันแสงแหม พี่น้อง
No, what?
Yeah, I think
No one. Oh my God.
yeah, I want.
I don't want.
เอ้า
Thank you. <laughs>
Welcome.
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่หน้ากำลังยุ่งอยู่ แต่มันยังที่หน้าไว้ก็บ่เป็นพี่น้อง
โอ้ยใครแน่ได้กินน้ำหิวน้ำหลาย นั่นตัวเลอใส่หมูด้วย
เฮ็ดจั่งใด๋สิเอาขึ้นบัดนี้โอ๊ยบ่แม่นดอกผิดอีก อ๋อซ้ำนี่บ่
ขนาดซื้อมาโดนแล้วก็ยังไปใส่ก้าวมันโต
ใส่กาวก็ยังวะ โอ๊ย
ข่อยก็ซอยบ่ได้คือกัน
เออ เสื้อกาวมันแคะออกยังวะ ตะหัว โอ๊ยพี่น้องเอ้ยยุ่งยากหลายโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ เออสิเอาคอนเทนต์กัน โอ๊ยเขียนก็ผิดอะไรนี่ปิกนิกเขียนถูกบ่กอไก่บ่เฮ้ย ปิกนิกกอไก่บ่คอควาย
ปิกนิกเขา มั้ง บ่ฮู้ว่าจำบ่ได้
มาค่ะปิกนิกกลางทะเลเมียฝรั่งบกฮอลแลนด์ว่าซั่นมันอิหยังบ่แม่น ติมันเฮ็ดจั่งใดหนิมันเฮ็ดยากซ่าอยู่นี่กู
มาเด้อพี่น้องเอ้ย หิวบ่โดนดอก10นาทีก็สิไปล่ะ
อืม อ้าวสิตำได้บาดนี้พี่น้อง เห็นบ่นี่ มัน อ้าว มันไปทาง
ไปปิกนิกค่ะมาปิกนิกค่ะพี่อ้อยมาเด้อค่ะเด้อวาสนามาจากชีวิต
มาค่ะสวัสดีค่ะ มาปิกนิกกลางทะเลค่ะ
อร่อยไหมคนแนว
ค่ะ
Ah,
เนี่ย
สวัสดีครับ
กับน้องแอม
สวัสดีค่ะ
เนี่ยปิกนิกค่ะ
แฟนพี่ดีน่า
นี่ค่ะแฟนพามานี่ค่ะ คนแนว
<laughs> สตาร์
คนแนวสวัสดีค่ะคนแนวกินผัดไทย
สวัสดีครับ
แล้วก็เหียที่รักคุย นี่ข้าวเหนียวเราข้าวเหนียว เนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ยกำลังตำส้มตำค่ะ
เอาตั้มแม่ยั่วยั่ว
มาค่ะเนี่ยหนึ่งกลางทะเลหน่อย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 แน่
เงาแม่เงา
กำลังยาวค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะ โอ้ย ทำคอนเทนต์กลางทะเลค่ะมื้อนี้
ยากไปนำคอนเทนต์
โอ้ยากหลายบ่ทันได้กินเลยเนี่ย
อันนี้ก็
เครื่องเทศที่ใส่แล้วนี่
ยาก ยากไปนำเหลื่อมตาบัดนี้ใส่
มาค่ะมา เห็นหอสระอก็อย่าว่ากันเด้อ ฮะ
น้ำมันขึ้นนะ
Ja, quick hè?
เนี่ย
เห็นบอกแป๊บเดียวเห็นบอกตอนแรกเข้ามา
ตะกี้อยู่หุ่น
เดี๋ยวก็ลง ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่ง
บ่ได้เก็บดอกหอยพี่น้องเลย น้ำมันขึ้นมาเหรอ
จ้าเดี๋ยวมันก็ลงเขากินพอดีเขากินแล้ว โอ้ย ตำบักหุ่งกลางทะเลทรายกันเด้อ พี่น้องเอ้ย ใส่ได้บักหน้าเขาเลย มา เอามีดกับพวกเขาพี่น้อง เอาผ่าให้พี่นะ โอ้บรรยากาศดีหลายมื้อนี้โอ้ย
มาเด้อ
ฝน กะบ่ตก เออแดดดีหลาย17องศาป่ะ
จัก
17องศามื้อนี้ค่ะ ดี
คุณน่ะโอ้มาบีบคักบีบสูงบีบสูงคักสูงแน่เดี๋ยวสู
ใส่ดอกประแดกครับ
นี่เด้สองอันเนี่ย
รถถ้าสิใส่อยู่บ่เนี่ย
ใส่หรอเว้ย
ใส่ล่ะ
เอาจะเอามาบ่ล่ะ ข้อยว่าจะบ่ได้เอามา
พี่น้องชูรส
อันลืมผงนัวได้บ่เนี่ย
มีชูรสก็แล้วใส่
<laughs> ข้อยว่าจะบ่ได้เอามา
มาอยู่ในถุง
ถุงใด
ถุงนั่นน่ะ
แซ่บแซ่บจ้ะ
มา
มานี่มาเด้อมาเด้ออ้อยมาเด้อค่ะชีวิต
เอาว่าเริ่มหอดถ่ายวิดีโอพี่
Ik ben ook professioneel. Ik word allemaal opgenomen.
โอ้ยพี่ลืม
Onze picknick in Zeeland.
สวัสดีค่ะ
Wij zitten met de pers.
มาเที่ยว ทะเลค่ะ มาปิกนิกกลางทะเลทราย
Allemaal professionele camera's.
มาตำส้มตำค่ะ เรียกว่าตัวเองถ่ายแล้ว ยังไม่ได้ ถ่าย
Worden gevolgd in de hele wereld.
เอาสอดให้พี่นะสอดให้ใส่
เจ้าได้
อ้าวนี่
Worden gesponsord door Action.
ไม้ค่ะ ใส่ไม้ไป นี่โฆษณาให้ไม้นะคะเนี่ย
ไม้ต้องเข้าแล้วแหละ
ไม้ต้องเข้านะคะนี่โฆษณาให้ไม้นะคะกลางทะเลทรายประเทศฮอลแลนด์ค่ะ
อ่ะเนี่ย <laughs> กลางทะเลทราย
ใส่ละ
Dus nu
แอดฝาเอาแอม
ฝาอยู่พุ่นพุ่นฝาอยู่หันน่ะ เออน่ะ เฮ้ยสูกูสิได้กินบ่ตำส้มมื้อนี้กูสิบ่ได้กินดอกสู
กับบ่มีบ่ต้องใส่หรอกค่ะ
โอ้ย
มีอยู่แต่ว่าหมายถึงหาบ่พอไอ้ค่ะ อ้าวอันนี้แม่บุญล้ำ
ไปแล้วเด้อพี่น้อง กินก่อนสู
แม่บุญล้ำนี่เด้อนี่แม่บุญล้ำเข้ามาเด้อ
Oesters.
บุย
Zo. <laughs>
กับไม้นี่ไม้เนี่ยไม้เนี่ยรีบมานะไม้